สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมเตรียมความพร้อมเชาว์ปัญญานะคะ กับสิ่งต่างๆรอบตัวเรานั่นเองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ บอกสิ่งต่างๆรอบตัวเราได้ค่ะ พัฒนาทักษะภาษาด้านการพูดและการฟังค่ะ จำแนกประเภทสิ่งของได้ค่ะ ใช้กล้ามเนื้อและตาได้คล่องแคล่วค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราใช้อะไรมองหาสิ่งต่างๆคะ นั่นก็คือตาค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าตาเรามองอะไรได้บ้างคะ อะไรคะ ตาเก็บไว้ส่องแว่นขยายค่ะ ส่องกระจกค่ะ ดูทีวี แล้วก็อ่านหนังสือค่ะ เห็นไหมคะ ตาของเรานั้นสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ เกมทายดวงตาของใครเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ภาพใดคือดวงตาของมนุษย์ เด็กๆช่วยคุณครูหาสิคะ ว่าภาพไหนคือดวงตาของมนุษย์ค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ ข้อที่ 2 ภาพใดคือดวงตาของแมวค่ะ เด็กๆเจอกันไหมคะ ตอบถูกกันไหมเอ่ย ข้อที่ 3 ภาพใดคือดวงตาของจระเข้ ช่วยคุณครูดูสิคะเด็กๆ ตอบกันถูกไหมคะ ข้อที่ 4 ภาพใดคือดวงตาของนก ตอบกันถูกไหมคะเด็กๆ ข้อที่ 5 ภาพใดคือดวงตาของปลา เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เด็กๆตอบถูกกันกี่ข้อเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ภาระงานกันดีกว่า ภาระงานนะคะ หน้าที่ 3 นะคะ ระบายสีภาพที่ผิดจากความจริงค่ะ ส่วนหน้าที่ 4 นะคะ ให้ระบายสีภาพขนาดใหญ่ด้วยสีเหลือง และระบายสีขนาดเล็กด้วยสีเขียวค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ